สุขนะครับและให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวไกลในชีวิตเจริญกิจก้าวหน้าพาสุขีให้เจริญ
ครับ
ทุกสิ่งที่ท่านมีให้เจริญสีเปลี่ยนพลังยั่งยืนนานเปิดงาน
ครับผม ตกลงใครคนเก่าเปิด
ไม่ต้องเลยเอาคุณเป้
ครับ ครับ
เชิญ จากที่มนต์พระคุณเจ้า
ครับ พระพรหมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เอาครับเรา ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินรวมกันไปแล้วนะเพียงบางเป็นไหลกันไป ในรูปขบวน ของทางด้านนะครับ
ตลาดพลู เอา ชัยโย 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 ชัย ชัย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  ตลาดพลูรุ่งเรือง ขอให้ร่ำรวยสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับทุกท่านครับให้เจริญทรัพย์เงินทองกองทวีเจริญสีเปรียบพลังยั่งยืน
ยั่งยืนนานครับผม
เอาใครเอาไว้เอาใครเอาเลขประทัดไปไหนแล้ว เมื่อกี้ใครหยิบ นี่เราอยู่กันเอง ครับขบวนต้นเทียนต้นแรก
เราจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับนะ ที่จะ
คุณอ๋ออยู่ไหนคุณอ๋อ ขอหมายรายชื่อด้วย
และนี่คือรูปขบวนอันสวยสดงดงาม ของพ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งธนบุรี ครับทั้งสำนักงานเขตธนบุรีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดพลู และทีมงานอบตเขตธนบุรีโดยคุณวิสันชุวิจิตรคุณนำนงแอริยานนท์คุณสมบูรณ์แก้เรียว
รถพระพุทธครับ
นะครับ
รถพระพุทธ
รถพระพุทธแล้วไง รถพระพุทธต้องต่อนะครับมาก่อนนะรถพระพุทธ
ใครดูแลรถพระพุทธครับ
เห็นไปข้างหน้าแล้ว
และในขณะนี้ ขบวนแห่เทียนประจำพรรษา9วัดของพี่น้องชาวตลาดพลู จงรุ่งเรืองครับ กำลังขับเคลื่อนเรื่อยจะมาต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตธนบุรีนะครับและท่านผู้จัดการสนตลาดพลูอีกครั้งนะครับท่านประธานบริษัทโนพาวเวอร์
ครับเราจะรับซ้ายเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ
คุณอำนวยการโดยว่าพยายามตัวว่าพวกเราจะขับเคลื่อนเลื่อนไปในด้านหน้า
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย ครับผม
ขออภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วย
รถพระพุทธเคลื่อนไปเรื่อยๆครับเคลื่อนไปเรื่อยๆกลองยาวเกียรติสมุทรชูตามด้วยมังกรพุทธโสภณ และเป็นรถพระพุทธจ้ะ รถพระพุทธไปดักหน้าแล้วครับ
เราตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับเส้นทางนะครับเราจะเข้าวัดโพธิมิตรนะครับเราจะเข้าวัดโพใจเย็นๆ พี่ใจเย็นนะครับขอโทษนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับ นี่คืองานประเพณีดีๆของชาวฝั่งธนบุรีนะครับ
ใครอยู่ว่าง
ที่เราได้สืบทอดกันมาครับดูแลกัลยาณขึ้นชื่อนะครับ
ตามด้วยสิงโตลูกธนบุรีครับ เป็นสิงโตคณะที่หนึ่ง
ครับ ลูกธนบุรีก็ขอขอบคุณพี่แดงตัวบอสนะครับที่ไม่รับค่ามานะนะครับถวายคืนให้กับ
สิงโตลูกธนบุรี
พี่น้องชาว ตลาดพลูนะครับในนามของคณะผู้จัดงานขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงครับ
สิงโตลูกธนบุรีเป็นคณะที่หนึ่งนะครับ ครับผม สิงโตพื้น ธงมานี่ก่อนเลยลูกธงไปนู่นเลยเดินหน้าเลยลูก สิงโตลูกธนบุรีเชิญครับเลี้ยวซ้ายเลย และตามมาด้วยสิงโตคณะที่สองลูกเจ้าพ่อพระเพลิง ครับผมโดยคุณพ่วงดีมาก และขณะนี้รับน้ำมนต์ของอาจารย์เขียวเทพทองนะครับ เชิญครับสิงโตลูกธนบุรี ตามด้วยสิงโตลูกเจ้าพ่อพระเพลิง
ครับและกราบขอบพระคุณ นะครับพระเดชพระคุณ ท่านพระครูสมคิดเจ้าวาดแห่งวัดบางกระจายนอกอีกครั้งนะครับ อาจารย์เขียวเทพทอง และก็องค์เจริญที่นาตานะครับนะที่เดินทางมาร่วมงานนะครับกับพี่น้องชาวตลาดทุกท่าน
ซ้ายมือเลยครับ
ครับ
ด้านหลังเลย ลูกพระเพลิงนะเป็นคณะที่สอง
และก็ชมรมผู้ไร้ญาตินะครับอีกทั้งชมรม พี่น้องสหายความทน
ครับผม
นะครับ ชาบูที่อร่อยต้องชาบูของใครเอ่ย
สีจกสีจก
แต่เอาซะหน่อย นะครับที่เราซ้ำๆนะครับ
ตามด้วยรถต้นเทียนคันที่หนึ่งครับ
เรายังมี
คันที่หนึ่งคันที่หนึ่ง
เรื่องราวของงานแห่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับงานพระเจ้าตากสินมหาราช
รถราชพฤกษ์ รถต้นเทียนคันที่หนึ่ง รถต้นเทียนคันที่หนึ่งชมครับ รถต้นเทียนคันที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ตามลูกเจ้าพ่อพระเพลิงไปครับ
ตามด้วยมังกรเจ้าเทียนลูกหลวงพ่อแพร
ครับผม
มังกรเจ้าเทียนลูกหลวงพ่อแพรนะครับ
ครับผม
แม่พระเจ้าตากไง
รถต้นเทียนคันที่สองนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับต่อสิงโตจักรพรรดิดำต่อสิงโตจักรพรรดิดำ
และรับน้ำมนต์จากอาจารย์เขียวเทพทองครับคารวะสายเหนียว
ครับ ผมก็สักการะ
ครับ ขบวนของเราปีนี้ ประมาณ40กว่าขบวนนะครับนะเชื่อได้เลยว่า งานเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ตามด้วย ต่อสิงโตเอียม
ปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ
สิงโตสิงห์ปู่เอี่ยม สิงโตสิงห์ปู่เอี่ยมนะครับ เป็นคณะที่สาม ดึงร่มถอยหลังไปนิดนึงสับประทนครับ
รถเครื่องเสียงเดินหน้าไปนิดนึง
ปูเอี่ยมซ้ายมือเลยซ้ายมือ
รถเครื่องเสียงเดินหน้าไปนิดนึง
กับหลังปูเอี่ยม
ตามด้วยซ้ายมือ
ปูเอี่ยม
เดินหน้าไปจอดตรงเส้นเลย โอเคพอ
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเลย ตามด้วยสิงโตลูกพ่อพระศิวะ
เลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาไปเลย
เป็นสิงโตคณะที่สี่ ซ้ายมือพระศิวะพระศิวะ
ตามด้วยลูกจักรพรรดิดำนะครับจักรพรรดิดำ
มอไซค์มานี่เลยมอไซค์มานี่เลยครับมอไซค์มานี่เลย มอไซค์มานี่เลย ตามด้วยสิงโตลูกจักรพรรดิดำครับ คณะที่ห้า สิงโตคณะที่ห้าครับลูกจักรพรรดิดำ และต่อด้วยรถเทียนคันที่สอง
รถต้นเทียนคันที่สองต่อ
วัดเวรุราชิน จักรพรรดิดำนะครับสิงโตห้าชั้นคณะที่ห้า ต่อด้วยรถเทียนวัดเวรุราชินคันที่สองครับ ตรงนี้หลบทางนะครับหลบทาง มาครับมาก่อนโอเค
เอาของ
ลูกเจ้าฟ้าจุฑามณีนะครับสิงโตคณะที่หก
ต่อรถต้นเทียนคันที่สอง
และตามด้วยสิงโตคณะที่เจ็ดครับศิษย์หลวงพ่อทูล
หลวงพ่อโทวัดโพนิมิตนะครับนั่นเป็นทีมงานที่เจ็ด รับน้ำมนต์ด้านอาจารย์สมคิดแล้วหันกลับหลังมา รับน้ำมนต์ทางด้านอาจารย์เขียวเทพทองนะครับ
กลับหลังหันเลยหลวงพ่อทูลกลับหลังหันเลยนะครับ หลวงพ่อทูลหันหลังเลยครับ ตามด้วยสิงโตนะฮะ1516เขาจะครึ่งน้ำครึ่งบก ครึ่งน้ำครึ่งบกจริงๆ คณะที่เจ็ดครับ ศิษย์หลวงพ่อทูลวัดโพธินิมิตรนะครับ และตามมาด้วยสิงโตคณะที่แปด สิงโต ห้าก็ได้หกก็ได้ครึ่งน้ำครึ่งบก
ขึ้นน้ำขึ้นบกเดี๋ยวดูคณะหลังนี่ขึ้นน้ำขึ้นบก ห้าก็ได้หกก็ได้ สิงทองหลังซ้ายมือลูก อย่าเพิ่งใจร้อนต่อตัวฮะ รอให้ผ่านลึกไปก่อนแล้วมาแรงๆระวังสิงโตวิ่งมาชนนะฮะเอ๊ะลงมานู่นเลย เอานั่งร้านนะเดี๋ยวผมเตรียมให้ตัวนึง เอาครับเราเริ่มสิงโต6ชั้นแล้วนะครับเริ่มสิงโต6ชั้นแล้ว สิทธิเทวธรรม
ห้าก็ได้หกก็ได้
เมื่อกี้ท่านแล้วบอกไงว่าขึ้นน้ำขึ้นบกเหรอ สิทธิเทวธรรมครับ
ห้าก็ได้หกก็ได้คณะนี้ เขาเรียกสิงโตขึ้นน้ำขึ้นบก ครับ ทีมงานมหาชาแนลนะครับณวันนี้ มาไลฟ์สดครับ
คณะที่9ครับ
ครับและนี่คือรูปแบบทีวีของทางด้าน
สิทธิเทวธรรมคณะที่ 9
คณะแห่เทียนประจำพรรษา ครับ9วัดของพ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งธนบุรี
เราเริ่มสิงโต6ชั้นแล้วนะครับ
ครับ
รถเชียร์คันที่3วัดกันตาธารารามเตรียมตัว เอาถือป้ายก่อน ได้จะเข้าข้างใน ตามด้วย สิงห์เก่าออกมาแล้วศิษย์วัดทองนพคุณ สิงโตคณะที่7ครับนี่เรื่อง6ชั้นแล้วนะครับศิษย์วัดทองนพคุณ
เหล้าเก่าในขวดใหม่นะครับณวัดทองนพคุณของเรา
เราจะเริ่มสิงโต6ชั้นแล้วนะครับ หันหลังหน่อย ลูกชายใจเย็นครับลูกชาย รออีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับผมครับผม
รอฝนมาก่อน ศิษย์วัดทองนพคุณ
ครับผม
เราจะเริ่มสิงโต6ชั้นแล้วนะครับ
ครับ
แล้วตามมาด้วยสิงโตเจ้าภาพครับลูกชายมงคล
ลูกชายมงคลครับ คนปกสุขีวิไลพงษ์หรือป๋าปกลูกชายมงคลภาวนาคุณเต้สิริโก
ทำไมไม่ไป อยู่กับพวกเราข้างหลังอะ
ใครอ่ะ
เหงาเนี่ยอยู่ข้างหน้าคนเดียวเหงาเนี่ยลูกชายอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะเขาเหงาเขาชอบแล้ว
แล้วดูเหงาเหงาแล้วอย่ามาอยู่กับพวกเราข้างหลังนะ
เขาชอบตีไก่ง่วง และเป็นรถต้นเทียนคันที่สี่
อ้าวเตรียมตัวนะครับ
วัดจันทาราราม
วัดจันทารามหรือวัดกลางเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมไป
ครับหรือว่าวัดกลางนะครับ รอสักครู่
รถต้นเทียนคันที่สี่
ต่อลูกไก่มงคลนะครับ
วัดที่สี่วัดจันทารามหรือวัดกลาง
ครับ ต้องกราบประทานไปด้วยยามานะนะครับนะท่านอาจจะเดินทางไม่สะดวก นะครับเราขอกราบประทานไอ้เจ้าจะไปไหนเข้าไปนั่งข้างบนถนน
เลี้ยวซ้ายเลยครับรถต้นเทียนเชิญครับแข็งแรงครับ พอเขารอแข็งแรงไปเรื่อยๆตามสิงโตไปตามสิงโตไป
รถต้นเทียนคันที่สี่ครับ หลบด้วยครับหลบต้นเทียนด้วยครับ
และตามมาด้วยสิงหราช
ครับผม
สิงโต6ท่านแล้วนะครับ
สิง
คณะที่สี่คณะที่สี่แล้ว
หราชนะรับน้ำมนต์ทางด้านหน้าของอาจารย์สมคิดแล้วหันกลับมาด้านหลังนะครับนะ ครับมารับน้ำมนต์ที่อาจารย์เขียวเทพทอง นะครับเมื่อวานก็ไปนั่งที่วัดใหม่จะสุดมา ไปให้ของชำร่วยปีหน้าจะให้เฮียหรอ เชิญอาจารย์มานั่งด้วยให้พร
บวช
มาแจกครูมาแจกครู
คิดว่าปีหน้าเชิญเฮียหลอบวช
ปีหน้าเชิญอาจารย์มาด้วย มาแจกครูครับนะ
สิงหราชครับ
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเลยลูก
เชิญครับเชิญครับติดสิงหราชครับ และตามด้วย
สิงเจ้าพ่อมังกรเขียว
ครับพร้อมรถเทียนคันที่ห้า วัดอินทารามครับรอสักครู่
รถต้นเทียนวัดอินทารามรถต้นเทียนคันที่ห้า
ต่อติดเจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ มังกรเขียวซ้ายมือลูก
รับน้ำมนต์ครับจากอาจารย์เขียวเทพทองนะครับ
จริงหัวหน้าคณะไปรับน้ำมนต์เยอะๆหน่อย
ได้ยังไงก็ไม่ไปเลยหัวหน้าคณะจับเลย ที่เดียนายก
เลี้ยวซ้ายเลยมังกรเขียว
ขอยกปู่
และต้นเทียนคันที่ห้าวัดอินทาราม
ตามมังกรเขียวนะครับตามเลย และต่อด้วยศิษย์เจ้าพ่อเกศเอียะ หันกลับด้านหลังครับรับน้ำมนต์อาจารย์เขียวเทพทอง
เด็กเจ้าพ่อเจียวสิงห์เนี่ย
ครับวันนี้ ปล่อยไหลตามไปเลยพี่ยศปล่อยไหลไปเลยพี่ปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยไหลๆครับอย่าไปบังนะครับ
ครับ ย้ายติดปล่อยไหลเลยพี่
ไปได้ปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลย ตามด้วยศิษย์เจ้าแม่กวงอิม
ติดเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะ
สิงโต6ชั้นนะครับ
รถเทียนคันที่6วัดบ้านสแกนในรอสักครู่ต่อติดเจ้าแม่กวนอิมนะ
และตามด้วยรถเทียนวัดบางสแกนในคันที่6เรียบร้อยครับวัดบางสแกนในรออยู่แล้ว รถเทียนคันที่6วัดบางสแกนใน ต่อด้วยสิงโตศิษย์หลวงพ่อเทพมงคล อ่ะกลับหลังหันเลยลูกกลับหลังหันเลย
กลับหลังหันครับนะ
เด็กหลวงพ่อเทพมงคลนะครับ
หัวหน้าปู่พูนบอกก่อนนะหัวหน้าปู่พูนนะ เว้นช่วงนิดหนึ่งนะเว้นช่วงนิดหนึ่งไอ้เผือก เว้นช่วงนิดหนึ่ง
อ้าวเขายังไม่จบใจเย็นๆใจเย็นๆ หลวงปู่พูน และตามด้วยรถเทียนคันที่ 7 วัดขุนจันทร์เตรียมตัวนะครับ
ตีกลองไปตีกลองไปพระเทพตีกลองไป พระเทพตีกลองไป
ศิษย์หลวงปู่พูน
ครับผม
วันนี้มีสิงโตประมาณ 20
เอานะรถต้นเทียนคันที่7วัดขุนจันทร์ตามปู่พูนนะครับ
คันที่ 7ครับคันที่7วัดขุนจันทร์ ด้วยระวังระวัง และตามด้วย
ลูกเจ้าพ่อไฟ
ลูกเจ้าพ่อไฟ
ครับผม เว้นระยะกันหน่อยนะครับนะ
ด้านหลังอย่าเพิ่งขึ้นกองนะครับใจเย็นๆ ค่าประทัดเดี๋ยวรอเสร็จงานก่อนยายหล่อเขารออยู่แล้ว ใครดูแลงานช่วยเช็คช่วยนะครับ
วัดใหม่ยายนุ้ยต่อ ครับ เราพอไหวป่ะต่อหลวงพ่อแก้วนะใช่ไหม ต่อหลวงพ่อแก้วนะครับนะ
เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน
และนี่คือทีมงานศิษย์หลวงพ่อแก้วนะครับนะ
ไหว้พระอาจารย์สมคิดก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวกลับหลังหันมาไหว้อาจารย์เขียว เบิร์ดคอยดูด้วยเบิร์ดตรงนี้กลับหลังหันคอยดูด้วย แห่ทีก็หมดเงินทีอ่ะ
ครับ
แล้วแรมก็ไม่ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรฮะ ไม่พอบอกผม
ตัดชุดเนี่ยนะ
ฮะไม่พอบอก
กลับหลังหันกลับหลังหัน
ผมจะได้ไปบอกอาจารย์
ไปรับน้ำมนต์ด้วย
ผมจะได้ไปบอกอาจารย์เขียวเทพทอง
อ้าว ใครตีกลองวะมึงตื่นนอนยัง
อาจารย์หมี รับน้ำมนต์จากอาจารย์เขียวเทพทองครับ
เลี้ยวซ้ายเลย
ทีมงานพ่อแก้วแจ้งยอดมานะ บอกมาไม่กี่คนเองประมาณเกือบ70
บอกเฮียหลอด้วยเงินไม่พอจ่ายนะ
หย่อน3 คน รู้ว่ามาช่วยแม่งขนมาซะเยอะแยะเลย
ไม่พอไม่พอ ไม่รู้มาเพื่อเฮียหลออ่ะ
ตกลงหันอย่าลืมหันไปข้างหลังนะ
วันนี้เอาไปคนละ50พอแม่
เอาไปที่พอ
ไม่พอใจ
และลูกเจ้าพ่อพระการครับทีมงานสุดท้าย
ลูกเจ้าพ่อพระการ
เลขสองคณะจะไปเสียบสายกลาง
เดี๋ยวเรารอหลวงปู่บุญมีกับลูกเจ้าแม่กวนอิมกำลังเดินทางมานะครับ
ครับผม กำลังจะเข้าไปเสียบ
อ้าว รถเทียนนะครับรถเทียนไปต่อหลวงพ่อแก้วครับคันที่8ไปเลยครับ
ไปเลยครับต่อเลยครับ
เราเหลือวัดบางสะแกนอก
กลับหลังหันครับ
นี่คือต้นเทียนคันเอกนะครับเราจะปิดท้ายด้วย
อาจารย์
ใช่ครับ รถเทียนวัดบางสะแกนอกเป็นคันที่9พระการเดี๋ยวปิดท้ายเล่น4 ทุ่มนะ คนรอดูอยู่ โลกจะบอกว่าการไปก่อนไปก่อน และตามด้วยตัว อ้าว
ได้
ทางรถหน่อยทางรถออกก่อน
ขอรถออกด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวซ้ายเลยนะครับตีวงเลี้ยวซ้ายเลย
และเป็นทีมงานกระโต้แทงเสือ
เศรษฐีลูกพ่อแก่
เศรษฐี ลูกพ่อแก่นะครับนะ
นี่ข้ามาจากพระราม 3เลยมั้ง
จริงเนี่ย
จริง
โอ้โห รักบ้านเกิดจริงๆนี่ทีมงานวัดบางสแกนอก
ด้านหน้าหลบทางเขานิดนึงครับหลบทางนิดนึง
หน้าตาจะได้แช่มช้อย
เดี๋ยวเราไปร่วมขบวนกัน
สั่งหรือยังจ๊ะสั่งหรือยัง
ตอนเนี้ ยวัดบางสะแกนอกเราแล้วล่ะเตรียมตัวเตรียมตัว
รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์
ธงเดินหน้านิดนึงลูกธงเดินหน้านิดนึง
ครับ ไม่เป็นไรเขาไม่พบไม่เป็นไร สหายฝั่งทน นี่เป็นไงสนับสนุนอ้าวเสือรับน้ำมนต์เสือ
ทีมงานสหายฝั่งทนนะครับเศรษฐีลูกพ่อแก่ เดินเรียงเลยลูกเดินเรียงเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายไปเลย
นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันเสือ
ทำไมอ่ะ
2 ขวดเลย
2 ขวดทำไม 22
22 ตัวฮะ
กระตัวเศรษฐีลูกพ่อแก่ เลี้ยวตามไปเลี้ยวตามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า เดี๋ยวซ้ายจ้ะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ ให้รถต้นเทียนครับ วัดบางสะแกนอกไปก่อนเลย เพราะว่า ยังไม่มา
และนี่คือ ทีมงานทีวีมิวสิกหลวงพ่อผุดนะครับนะ
องค์ท้าวเวสเห็นตามเลยครับองค์ท้าวเวส
เชิญครับเชิญครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
นำหน้านำหน้าเอาไป นำหน้า มาควงนางน้อยพร้อมกับแดนตาก็เป็นจาก
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับไป
การศึกษา น้องนี้ก็ต่ำต้อยนักเรียนก็น้อยมาด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจะมาโบยบินมาทำมาหากินยกเมืองอุดร
หลบรถด้วยครับหลบรถด้วย
และอยากจะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน ร่วมขบวนระวังรถ
รถเคลื่อนตามออกมาเลยครับ เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวานะฮะ
ครับเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ทุก
รถเลี้ยวขวาครับรถเลี้ยวขวา
ร่วมขบวนกันไปนะครับนะ
ตรงไปเลยฮะตรงระวังรถด้วยระวังรถด้วย เห็นเคลื่อนตามกันไป